ครูครับ ครูจำผมได้ไหมครับ
ขอโทษนะพ่อหนุ่ม ฉันจำเธอไม่ได้จริงๆ
ครูครับ ทำไมครูถึงจำผมไม่ได้ครับ ผม คือลูกศิษย์ครูที่ขโมยนาฬิกาเพื่อนในห้อง ซึ่งในวันนั้น เพื่อนได้ไปฟ้องครูว่านาฬิกาของเขาหาย และครูก็ได้ให้พวกเราทุกคนออกไปยืนอยู่หน้าห้อง หันหน้าเข้ากำแพง ให้พวกเราทั้งหมดหลับตา แล้วครูก็เริ่มค้นกระเป๋า ของพวกเราทีละคนทีละคน จนกระทั่งครู ได้นำนาฬิกาที่อยู่ในกระเป๋าของผมออกมา และครูเองก็ได้นำนาฬิกานี้ คืนให้กับเจ้าของนาฬิกาไป โดยที่ครูไม่ได้บอกว่า ผมเป็นคนขโมยไป ซึ่งตัวผมเอง ในขณะที่ครูค้นอยู่นั้น ใจของผม คิดอยู่ตลอดเวลาว่า ผมเองจะมองหน้าเพื่อนในห้องได้อย่างไร ผมคงต้องอับอาย และไม่สามารถที่จะอยู่ในโรงเรียนนี้ต่อไปได้ แต่ครูก็ไม่เคยเรียกผมไปด่าว่า และไม่เคยนำเรื่องของผม ไปบอกให้ใครฟังเลย
อ๋อ พ่อหนุ่ม ทำไมฉันถึงจะจำเธอไม่ได้ล่ะ เพราะในวันนั้น นอกจากที่ฉันจะให้พวกเธอทั้งหมดหลับตาแล้ว ตัวครูเอง ในขณะที่ค้น ครูก็หลับตาไปด้วยเหมือนกัน เพื่อที่ครูเอง จะได้ไม่มีจิตใจที่เกลียดชัง คนที่ขโมยนาฬิกาไปในวันนั้น จึงก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของครู ครูคิดว่า สิ่งที่เธอทำไปในวันนั้น เธอจะได้รับบทเรียนของเธอ ซึ่งในวันนี้ มันก็ได้พิสูจน์แล้ว ว่าในวันนั้นที่ครูทำเช่นนี้ มันเป็นการให้บทเรียนที่ดีสำหรับเธอ ในวันนั้น ครูก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องให้เธอได้รับความอับอายเสียหาย และครู ก็ไม่เห็นประโยชน์อันใด ในการที่จะต้องป่าวประกาศและสืบหา คนที่ขโมย เพราะตัวของเธอ ของพวกเธอเอง คือเด็กที่ไร้เดียงสา การกระทำของครูในวันนั้น มันจึงเป็นประสบการณ์ ที่มีค่า ที่จะได้เรียนรู้มันและสอนผู้อื่นต่อไป
ครูที่มีจิตสำนึกดีๆ ยังมีอยู่ในทุกๆมุมโลก ขอเป็นกำลังใจ ให้ผู้ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูทุกๆท่าน อย่าได้หวั่นไหวในการสร้างคนที่ดีในสังคม จงเป็นเรือจ้าง ที่นำพาเด็กน้อย ให้ได้ข้ามพ้นมหาสมุทรอันแสนเชี่ยวกราด ให้รอดปลอดภัยด้วยเทอญ